สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเย็นวันเสาร์ที่ เจ็ด มีนาคมนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาในหัวข้อปลูกป่าแล้วจะกินอะไรค่ะ ไปดูกันค่ะ ข้างหลัง นี่ค่ะ กินถั่วฝักยาวแดงค่ะ นี่ กินให้ดูแบบสดๆเลย อืม <laughs> อืม กินถั่วฝักยาวแดงค่ะ ต่อด้วยถั่วฝักยาวลายค่ะ นี่ อืม <laughs> อร่อย อันนี้แม่มาเก็บไปหมดแล้วเฉยๆนะคะ เนี่ยก็เลยโล่งๆหน่อยนะ แล้วก็ถั่วฝักยาวเขียวค่ะ อืม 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 กินสามสีเลย เรากินสามสีเลย อืม กินสามสีเลยค่ะ อ่ะ ปลูกป่าเนี่ยกินอะไร นี่ไง กินให้ดูแล ไปต่อค่ะ อืม <laughs> ถั่วที่เราปลูกเองนี่มันอร่อยจริงๆ อืม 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 <laughs> เต็มปากเลย กินอะไรอีก นี่ นี่ไงบวบไงคะ นี่ อุ้ย อุ้ย ลืมไปอันนี้กินโชว์ไม่ได้นะ ต้องไปทำให้สุกก่อน กินไก่ไข่ เอ้ย ไม่ใช่ กินไข่ไก่ค่ะ <laughs> ลูกๆนะ น่ารักมากเลยค่ะ เลี้ยงเขาแล้วก็รักเขานะ อ่ะ ไปต่อค่ะ จ๊ะเอ๋ กินฟักทองค่ะ กินถั่วพลูม่วงนี่ ถั่วพลูเขียวก็มีนะ เจ้าสีหลายๆมีหมดนะ แล้วก็กินกล้วยค่ะ กินกล้วยชีวิตจะได้ง่ายเหมือนกล้วยนะคะ เรียงกันเลย หนึ่ง สอง สาม เครือนี้ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ กินแตงไทยค่ะ รุ่นนี้อาจจะเล็กหน่อยนะ เพราะว่ามันหนาวมาก ตอนรุ่นแรกอะไปย้อนดูคลิปได้นะคะ ลูกใหญ่มาก ปลูกแตงไทยครั้งแรกลูกใหญ่มาก หวานมากค่ะ หอมมากด้วย ไปย้อนดูซะนะ กินฝรั่งค่ะ ฝรั่งกิมจูนะ ชิมแล้วนะ หวานกรอบนะคะ ลูกแรกที่จะชิมไปนะ จากคลิปที่ผ่านๆมาค่ะ กินมะกอกน้ำค่ะทุกคน นี่เปรี้ยวปากอยากชิมแล้ว ของโปรดของโปรด แล้วก็กินข้าวโพด แล้วก็สกินแคร์ เอ้ย ไม่ใช่ กินแคร์ค่ะ <laughs> แคร์บ้านนะนี่ ปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าค่ะ กินมะเขือเทศนานา ลอยคนเก็บอีกแล้วค่ะนี่ กินมะละกอ กินขี้เหล็กนู่นค่ะ ยอดงามๆ แล้วก็กินผักนานาค่ะ เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ กินผักผลไม้นานา ไดโนเสาร์แข็งแรงหนักหนาพารับประทานอาหารห้าหมู่ นี่ได้เก็บเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ ผักนานานะ แล้วก็กินแตงค่ะ อาค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ฝนตกนะ ถ่ายต่อไม่ได้ค่ะ จี้ก็เลยมานั่งหลบฝนใต้ หลังคาโซลาร์เซลล์นะ <laughs> กินต่อ อืม นั่งกินแตงต่อซะเลยค่ะ อืม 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 ไม่ได้ไปล้างดินออก อืม เมื่อวานมาเก็บไปแล้วนะคะ เมื่อวานมาเก็บไปแล้ว แล้ววันนี้ก็เลยมาถ่ายต่อ อืม ไม่ได้ใส่ฮอร์โมน ไม่ได้ใส่ฮอร์โมนยังหวานกรอบเลยค่ะ ฝนตกจะกลับบ้านยังไงล่ะทีนี้ <laughs> จะไม่ได้นอนนานซะบ่ <laughs> เอาละค่ะท่านผู้ชม ทีนี้ก็คงจะกระจ่างแล้วนะคะว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไรนะ คำถามยอดฮิตนะคะ เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยที่เป็นคนปลูกป่า เป็นคนบ้าปลูกต้นไม้สายเขียวสายป่าทั้งหลายเนี่ย ต้องเจอกับคำถามนี้เป็นที่แน่นอนนะคะ ซึ่งตัวจิตเองเนี่ยก็เคยเจอกับคำถามนี้มาแล้วนะคะ แต่โชคดีที่จิตมีภูมิค่ะ จิตมีภูมิคุ้มกันนะคะ จะบอกว่าจิตเจอมาเยอะนะ นอกจากจะโดนคนหาว่าบ้าแล้ว ก็ยังโดนคำ เอ่อ ดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามทั้งหลายนะคะ มันมาพร้อมกันหมดนะคะ สิ่งเหล่านี้นะจิตเจอมาหมดแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่าโชคดีที่จิตเองนั้นมีภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ ก็คือว่าจิตทำใจเอาไว้แล้วนะคะ ว่ายังไงก็จะต้องโดนแบบนี้แน่ๆนะคะ จากคนรอบข้างนะ ไม่ใช่แค่คนรอบข้างเรานะคะ แม้กระทั่งคนในครอบครัวของเราเนี่ยแหละค่ะ สำคัญมากเลยนะคะ <laughs> ก็ ก็คนในครอบครัวก็ยังไม่เห็นด้วยนะคะ เดี๋ยวจิ๊จะเล่าใน part ต่อไปใน อี พี ต่อๆไปนะคะ เป็น เอ่อ เป็นตอนเป็นตอนไปนะคะ เพราะว่าเล่าวันเดียวมันไม่จบค่ะ มัน มันยาวแล้วก็รายละเอียดมันเยอะเนาะ ทีนี้วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้แหละค่ะ กับคำถามยอดฮิตนะว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไร ก็อย่างที่เห็นไปข้างต้นนะคะ นี่ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะ ทุกคน ส่วนคนที่เขาทำมานานแล้ว เขาทำสำเร็จแล้ว เขามีเวลาเยอะกว่าเราเนี่ย ก็จะได้กินอะไรเยอะกว่านี้นะคะ ทุกคน อันนี้จีก็เพิ่งเริ่มเนาะ อืม ไม่ค่อยมีเวลาด้วยเนาะ ข้ออ้างป่ะไม่รู้ <laughs> เอาละค่ะ อย่างน้อยๆก็ได้กินนะ เออ ทุกคน อย่างน้อยๆก็ได้กินยังได้ประหยัดไป ห้าบาท สิบบาท กับการซื้อผักซื้อผลไม้อะไรก็ยังดีนะคะ ทุกคน แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือความสุขค่ะทุกคน ความสุขจากการที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราชอบนะคะ ไม่ว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่าจะตากแดดหน้าดำตัวดำหรือว่าเออส้นเท้าแตกมือพองอะไรก็ช่างนะคะ อันนั้นก็คือแบบมันเหนื่อยแล้วมันก็หายไปนะคะ แต่สิ่งที่ได้มันคือความสุขทางใจของเราค่ะทุกคน มันเป็นความสุขทางใจอย่างที่จิ๊ดเองไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะคะ จิ๊ด จิ๊ดไปเสียเวลาอยู่อยู่กรุงเทพทำไม ตั้งสิบห้าปีเนาะ ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ไม่เจอกับคำว่าความสุขที่แท้จริงเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นกลับมาย้อนถามตัวเองนะว่าความสุขที่แท้จริงอะมันคืออะไร มันอยู่ตรงไหน ตอนนี้จิ๊ดเองเจอแล้วนะคะทุกคน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เจอกับความสุขของตัวเองแล้วหรือยังค่ะ เอาละค่ะ และนี่มันก็คือความสุขของจิ๊ดนะคะ หลังเลิกงานกลับมาอย่างวันนี้วันเสาร์จิ๊ดก็ยังทำงานนะคะ วันอาทิตย์ก็ทำค่ะ <laughs> หลังเลิกงานกลับมานะคะ จิ๊ดก็เออมีความสุขนะคะ กับการที่ได้มา มาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่นาของตัวเองนะ อืม ก็เป็นความสุข ความสุขจริงๆค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ